วันนี้นะผมมี BMW 320d F30 นะผมมาติดตั้งชุดช่วงล่างกับชุดเบรกแบบจัดเต็มนะครับผมที่ Motion Garage นี่มาเลยครับผมเริ่มต้นด้วยชุดเบรกจาก AP Racing นะครับผม Caliper Radical 2 นะผมสีเหลืองสวยงามพร้อมกับจาน J-Hook ขึ้นชื่อของ AP Racing พี่ชาร์ตโม้เลยสิว่าเจ้า J-Hook เนี่ยมันต่างกับจานธรรมดายังไง
อันนี้นะครับก็เป็นจาน J-Hook ซึ่งดีไซน์ด้วย AP นะ
ครับผมครับ
โอ้โหหนักแต่
AP Racing
J-Hook เนี่ยตัวนี้เวลาเราวิ่งเนาะผ้าเบรกมันจะเฉือนหน้าผ้าเบรกออกไป
ครับ
ซึ่งเมื่อเราขับโหดมากๆ สิ่งที่เกิดคือผ้าเบรกเรามันจะ fade เนาะ
ครับผม
ตัวนี้มันจะขัดเนื้อผ้าเบรกออกผ้าเบรกเราใหม่ตลอดเวลาเหมือนเราวิ่งอ่ะผ้าเบรก fade ต้องมาขัดหน้าผ้า เนี่ยแหละ อันนี้จานตัวนี้มันจะขัดได้ดีมากๆ ซึ่งเห็น J-Hook นี้ไหมครับ
ครับผม
มันเรียงกันแทบจะเต็มจานเลยสิ่งที่เกิดคือเวลามันเฉือนออกไปอ่ะ
มันจะเฉือนเต็มผ้า
มันแทบจะเฉือนเกิดจะเต็มผ้า 100% เลย ก็ผ้าจะใหม่อยู่ต่อเวลานะครับ
โอ้แบบนี้นี่เองผ้าใหม่ตอนเวลาทุกครั้งที่เบรกนะครับผมนี่ก็เป็นจานหน้า
ใช่
390 นะครับผมจานหลัง 380 นี่มาดูคาลิปเปอร์ดีกว่า
ใช่ อ่ะ ดูเลย
นี่ World Radical 2 นะครับผมสีเหลืองสวยงาม อันนี้เป็นแบบ forged อลูมิเนียมเนาะแต่ว่าไม่ได้เป็น monoblock นะครับผมข้างในมีอุ้ยพี่มันมีซีลยางอะไรด้วย
ใช่ครับ ก็ รถที่เป็น street use เนาะก็คือ
ครับผม
ซิ่งได้ด้วยเบรกก็ดีเจ้าตัวคาลิปเปอร์เบรกพวกนี้คราวนี้เขาเรียก
ครับ
piston คือลูกสูบ
ครับผม
มันจะมีตัวยางกันฝุ่นให้ แต่ถ้าเป็น racing จ๋าเลยจะไม่มียางกันฝุ่น แต่ response จะดีกว่าแต่สิ่งที่เกิดคือมันมีเศษฝุ่นเข้าไปเนี่ยใช้ชีวิตประจำวันอ่ะไม่สนุกแน่นอน
มันพวกตัวบน อ๋อมันจะเข้าไปในน้ำมันเบรกในคาลิปเปอร์ไหมพี่
อันนี้ไม่ได้เข้าหรอกแต่ว่าตัวลูกสูบมันจะสึกหรอได้เร็ว
ไม่เข้า มันจะฝืด
แล้วมันจะฝืดแล้วผ้าเบรกจะติด
โอเคเข้าใจแล้วเมื่อกี้ผมเห็นพี่ยกออกมาลูกสูบไม่เท่ากันแปลว่า
ใช่ ใช่ก็มันจะมีเล็กกลางใหญ่เนาะก็เมื่อเราใช้งานจริงๆแล้วอ่ะลูกเล็กจะออกก่อนขยับมาลูกกลางแล้วก็ลูกใหญ่ ซึ่งเราสามารถ linear เบรกได้ดี control เบรกได้ดี
อ๋อคือเป็นการไล่
ใช
feel เบรก่มากกว่าไล่แรงเบรก
feel เบรก ใช่
เพราะแบบพอเราเหยียบไปนิดนึงเหยียบเลียเบรกอย่างนี้ลูกเล็กก็จะออกมาอย่างเดียวพอเหยียบหนักขึ้นก็ลูกใหญ่ก็ค่อยออกมาตามมา
ใช่ครับ ขยับออกตามๆกันไปก็ซึ่งชุดนี้
จะได้ไม่หัวทิ่ม
เป็นชุดที่เหมาะกับรถคันนี้เลย ถูกออกแบบมาแล้วลูกสูบเขาวัดปริมาตรแล้วว่าใส่ได้
ครับผม ครับผม
ถ้าลูกสูบใหญ่เกินเบรกจมแน่นอน แต่คันนี้ใส่ feeling ก็ดีเบรกก็อยู่ นะ
ก็หมายถึงไอ้พวกปั๊มบนเนี่ยพี่ว่า
ใช่
โอเคเข้าใจได้ในชุดก็มาพร้อมกับนี่
ขาเบรกตรงรุ่น
ขาเบรกตรงรุ่นนะครับผมใส่ได้เลยนะผมพร้อมติดตั้งนะครับหน้าทั้งหน้าและหลังเลยแล้วก็สายเบรกของ Goodrich นะครับผมเป็นสายถักแบบนี้นะครับผมสวยงามมากนะครับแล้วก็ในชุดก็จะขาดไปไม่ได้ก็คือเจ้าผ้าเบรก
พระเอกเลย
นี่ก็เป็นผ้าเบรก 404 นะครับผมของ AP Racing นะครับครบชุดนะครับป้าแล้วก็สิ่งสุดท้ายนี่พี่น้ำมันเบรกให้เป็นดอท
เจ้าน้ำมันเบรก
5.1 เลยโอ้มาตรฐานใหม่ล่าสุด
ใช่ก็ใช้งานได้ดีเหมาะกับยุคเหมาะกับสมัย
ครับผม ครับผม Boiling Point อยู่ที่ 340 องศาโอ้โคตรเวอร์อะ
ก็ถือว่าเยอะนะถือว่าเยอะนะ
AP Racing ของแท้ทั้งหมดนี่ไม่ต้องห่วงของแท้แน่นอนบินตรงมาจากอังกฤษเลยนะครับผม
ใช่ครับ
มี QR code ให้สแกนด้วยใครว่างก็ไปสแกนเช็คกันได้ว่าแท้หรือเปล่านะครับ
ใช่ครับ
พี่ชาติแล้วถ้าเกิดเนี่ยชุดเบรกอย่างเดียวเงี้ยวันเดียวจบไหม
ก็มาเช้าเสร็จเย็นอย่างแน่นอน
มาเช้าเสร็จเย็น
ใช่
แล้วเสร็จในวันได้อยู่
ครับผม
ก็ไปเดินห้างรอเย็นๆโอเคครับผม
ใช่เย็นๆกลับมาก็ซิ่งรถกลับบ้าน
แต่มาก็ซิ่งรถกลับบ้านพร้อมซิ่งได้เลย
ใช่ครับ
นะครับผม อ่ะพี่ชัดแล้วถ้าเกิดลูกค้าอยากได้แค่หน้าเดี๋ยวได้ปะคู่หน้า
ถามว่าใส่ได้ไหมมันก็ใส่ได้แต่สิ่งที่เกิดคือ หน้าเบรกดีเกินไปกลายเป็นรถหน้าทิ่มตูดยก
อ๋อ
รถมีใช่เบรกเพี้ยนแต่ว่าซึ่งรถสมัยใหม่
เบรกเพี้ยนอย่างนี้
ABS มีแรง G รถจะรู้เลยว่าหน้าทิ่ม จะพยายาม fade ไปด้านหลัง
เลียไปด้านหลัง
ใช่แต่สิ่งที่เกิดคือผ้าหลังมันจะพังเร็วมากเพราะว่ามันพยายามดึงรถจากท้ายรถลงก็แนะนำว่าเป็นชุด kit แบบ4ล้อไปเลยดีกว่า ไปได้เบอร์ไหน
แบบนี้นี่เอง
ใช่
เราขอความรู้อย่างหนึ่งพี่ไล่ขนาดจานเบรกหน้าหลังจำเป็นไหมว่าหลังต้องเท่ากับหน้า
อยู่ที่ดีไซน์รถ
อยู่ที่ดีไซน์รถ
ถ้ารถอย่างปอร์เช่หน้าหลังแทบจะเท่ากันเลย
เท่ากันเลย
เพราะว่า weight รถมันเกือบจะ50-50เนาะแต่รถพวกนี้ข้างหน้ามันหนักกว่ามันจะอยู่ 70 30 60 กว่าๆอย่างเงี้ยแล้วแต่ดีไซน์
เพราะ distribution มันอยู่ด้านหน้า
ใช่
เราก็เลยแนะนำเป็นด้านหน้าใหญ่กว่าหลังจะดีกว่า
หน้าใหญ่กว่าด้านหลังใช่
รวมไปถึงตรงนี้เรามีบริการไล่น้ำมันเบรกไล่อากาศในระบบเบรกด้วยใช่ไหมพี่
มีครับ
เครื่องเรามีเครื่อง
ใช่
ใช่เราพร้อมเลยนะครับ แล้วก็ชุดโช้ค KW V3 อันนี้ก็เป็นตัวจบของใครหลายๆคนอย่างขับบนเมฆลองมาหลายตัวสุดท้ายก็มาจบที่ KW กันอยู่ดี
หลายคนจบ KW แทบทุกคนเลยว่ะเยอะมาก
นุ่มและหนึบมีอยู่จริงเข้าโค้งได้ไม่ต้องห่วงอันนี้ก็เป็นโช้คแบบ two way ใช่ไหมพี่ bump rebound
ใช่ ใช่
แยกกันนะครับผมโอเคไป และนี่ก็คืองานของเจ้า 320D F30 คันนี้นะผมชุดเบรกเดียวจบในวันแน่นอนไม่ต้องห่วงแต่ถ้าเกิดอยากจะใส่ชุดโช้คด้วยเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันนะผมหลังไมค์ที่ Motion Garage BKK ผมใครสนใจอยากมีชุดเบรกรอๆแบบนี้ชุดโช้คขับนิ่มๆแบบนี้จัดมาได้เลยผมที่ Motion Garage ครับผมเราพร้อมตอบพร้อมเสนอคุณครับ